ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งที่เป็นรายการของชาวญี่ปุ่นเขา เขาก็ไปสัมภาษณ์แนวนักเรียนนักศึกษาในญี่ปุ่นว่า คนประเทศไหนหน้าตาดีกว่ากัน เขาก็จะพูดถึงประเทศนี้กับประเทศนี้ เปรียบเทียบกันไปเรื่อยๆครับ สมมติว่า ลาวกับไทยอ่าพอบอกว่าไทยหน้าตาดีกว่าก็ไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น เสร็จแล้วก็อันไหนชนะก็เอาไปเปรียบเทียบเรื่อยๆ ทีนี้ดูเหมือนว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็น ประเทศที่ผู้หญิงและผู้ชายนะหน้าตาดีที่สุดในเอเชีย อันนี้คือที่เขาบอกมาเลยนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันรายการอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพิมพ์หาน่าจะเจอ ผมรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะเราหน้าตาดีจริงหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่หมายถึงผมคนเดียวนะหมายถึงคนไทยเนี่ย ก็เลยลองไปหาบทความของชาวญี่ปุ่นที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ดู มีบทความแนวนี้เยอะมากเลย ทั้งเรื่องที่ว่าคนไทยนิสัยเป็นยังไงหมายถึงผู้หญิงเป็นแบบไหนผู้ชายเป็นแบบไหน เขาชอบอะไรยังไงแบบไหนที่เขาไม่ชอบ หรือว่าจะจีบเขายังไงถึงขั้นนี้ก็มี แล้วก็จะเลือกมาหนึ่งนะที่เขาโพสต์ เขาบอกว่าเคยไปประเทศไทยตอนที่อายุ สามสิบสี่ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก ก็มาเที่ยวตามคำชวนของเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพ แต่ว่าสิ่งที่เจอในวันแรกๆน่ะ ทำให้ประหลาดใจเขินและอายมาก มันคือเรื่องหนึ่งที่ผมเคยนั่งนึกถึงมาตลอด สิบ ปี ก็คือเรื่องหน้าตาของคนไทย คนญี่ปุ่นจะเห็นคนไทยจริงๆส่วนมากก็จากละครทีวีอะไรต่างๆ ส่วนแรงงานคนไทยก็ไม่ค่อยจะเดินไปมาในญี่ปุ่นมากนัก แล้วบางทีไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นคนไทย แต่พอได้มาที่ประเทศไทยจริงๆ อ๋อ นี่คือลักษณะหน้าตาของคนไทยโดยรวมจะเป็นแบบนี้ ก็คือคนไทยหน้าตาดี แต่ว่าไม่ใช่แบบที่ญี่ปุ่นชอบกันในนิตยสารหรือไอดอลนะ ไม่ใช่ความหล่อความสวยแบบที่แต่งหน้าเต็มสตรีมแบบนั้น ไม่ใช่แบบดาราศัลยกรรม เป็นความหล่อสวยที่เรียบง่ายและที่สำคัญคือดูจริงมาก ทีนี้ปกติของญี่ปุ่นอ่ะ คนหน้าตาดีก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างผู้ชายเท่ๆ แต่ทีนี้เขา ที่นิยมเอาไปเป็นดารากันส่วนมากจะเป็นแนวตัวผอมๆ เขาประมาณว่าชอบผู้ชายแนวกินพืช เราก็เลยมักจะเห็นดาราญี่ปุ่นส่วนมากผู้ชายจะตัวน้อยๆใช่ไหม เขาชอบกันแบบนั้น ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ไม่มีนะ มีเยอะ เขาบอกต่อว่าคนไทยจำนวนมากนะ โดยเฉพาะผู้หญิง จะมีโครงหน้าที่อ่อนโยน คิ้วตานี่ได้รูปแบบธรรมชาติมีความหลากหลาย บางคนหน้าคมมากเลย บางคนหน้าไทยแท้ๆ บางคนหน้าหมวย บางคนผิวเข้ม บางคนผิวขาวอมชมพู แต่ว่าทุกแบบน่ะจะมีเสน่ห์ของตัวเอง ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน และจะปราศจากความรู้สึกที่ว่าพยายามจะดูดีด้วย ในญี่ปุ่นเราตรงกันข้ามเลย ก็น่าจะประมาณว่าคนไทยเนี่ยคือดูดีมาก แล้วดูไม่พยายามด้วย คือเขาก็ทำตัวปกติของเขาแบบนั้นแต่ดูดีเอง เหมือนจะอวยไหม ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ฟังเหตุผลเขาก่อน ถ้าเกิดว่าเหตุผลไม่ใช่เนี่ยแปลว่าเขาอวยละ แต่ว่าถ้าเหตุผลมันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆก็เขาพูดตามตรงนั่นแหละ เขาบอกว่าในญี่ปุ่นน่ะ ความสวยความหล่อมันจะถูกวัดด้วยมาตรฐานเดียว ผมโตมาในสังคมที่ผู้หญิงญี่ปุ่นจะโดนสอนมาตลอดว่า จมูกต้องโด่งนะ คางต้องเล็ก ผิวต้องขาว หน้าต้องเล็กมากๆ ตาต้องโต แล้วทุกคนก็พยายามจะทำแบบนั้น ซึ่งมันทำให้ร้านศัลยกรรมในญี่ปุ่นเฟื่องฟูมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครเคยดูรายการของญี่ปุ่นหรือว่าละครญี่ปุ่นนะ เวลาเขาชมผู้หญิงเขาจะชมกันว่าหน้าเล็กจัง นี่คือชมว่าสวย ตอนแรกที่ผมดูผมก็งงนะ เฮ้ย ไปบอกเขาหน้าเล็กนี่คือแบบว่าบูลลี่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นี่คือการชม อ่า แล้วเขาก็บอกต่อว่าแม้แต่ผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำศัลยกรรมครับ ทั้งทำตา ฉีดจมูก ลดกราม แต่ปัญหาก็คือพอทุกคนพยายามจะไปทางเดียวกันเนี่ย หน้าคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆเริ่มจะคล้ายกันหมดมาจากบล็อกเดียวกัน มันเหมือนมีแม่พิมพ์เดียวกัน แล้วก็ผลิตซ้ำกันมาเป็นตุ๊กตา ผมก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าไม่สวยนะ มันก็สวยนั่นแหละ แต่ไม่สามารถทำให้คุณโดนจดจำได้ คนญี่ปุ่นเวลาที่จะชมใครก็จะใช้คำว่าคาวาอี้กับทุกคน แปลว่าน่ารัก แต่พอมาที่ไทยเนี่ยผมเปลี่ยนไปใช้คำว่าโคโคจิสึ โคโคจิสึ แปลตรงๆได้ว่าแต่ละคนมีธรรมชาติของตัวเอง ซึ่งหายากมากในประเทศผมตอนนี้ และทีนี้เขาก็ไปพูดถึงเกาหลี เขาบอกว่าสวยมากแต่จริงหรือ เกาหลีใต้คือประเทศที่ใครๆก็ยอมรับว่าคนหน้าตาดีจริงครับ ถ้าคุณไปโซลแล้วเดินผ่านย่านกังนัมนี่คุณจะคิดว่าตัวเองนะอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลย แต่พอคุณอยู่ไปนานๆคุณจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าใครคือใคร น่าจะคล้ายกันไปหมด และถ้าคุยกันนานๆนะคุณจะรู้เลยว่าพวกเขากดดันกันหนักมาก มีผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งเคยบอกผมว่าถ้าเธอไม่ทำตานะ เธอจะไม่มีสิทธิ์ได้งานในบริษัทดีๆด้วยซ้ำ อีกคนบอกว่าเธอเริ่มทำจมูกตอนอายุสิบหกแล้วก็ทำเรื่อยๆทุกปีเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ เพราะรู้สึกว่าหน้าตัวเองนะมันยังไม่พอ ฟังแล้วผมเศร้า เพราะว่านี่มันไม่ใช่การแต่งเพื่อความสุขแล้วแต่มันคือความเครียดที่ถูกบีบจากสังคม มีชาวเกาหลีหลายคนที่ชอบใบหน้าของตัวเอง แต่ว่าสังคมไม่ชอบ เขาก็เลยจำเป็นต้องไปทำเพื่อให้อยู่ในสังคมได้ เมื่อเทียบกับคนไทย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เครื่องสำอางอะไรกันน้อยขนาดนี้นะ แต่คนไทยกลับมีความมั่นใจในหน้าตาตัวเองสูงมาก แม้ว่าจะไม่ได้ทำศัลยกรรมเลย อาจจะมีบางคนที่ทำแต่ก็ทำน้อยมาก ฟิลิปปินส์เวียดนามลาวก็หน้าตาดี แต่ว่าคนไทยนะมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าผมเคยทำงานที่เกี่ยวกับบริษัททัวร์ ก็เคยเดินทางไปฟิลิปปินส์เวียดนามลาวบ่อยๆเลย ก็ต้องบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีคนหน้าตาดีเยอะ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ผู้หญิงที่ลูกครึ่งสเปนเยอะมาก ตาคม ผิวเข้ม ผมหยักโศก ดูเซ็กซี่ เวียดนามก็จะหน้าเรียว ผิวขาวตาหวาน ผู้ชายก็จะหล่อแบบนิ่งๆ ส่วนลาวน่าจะคล้ายไทยเลย อบอุ่นยิ้มง่ายเป็นมิตร แต่ว่ารูปร่างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมพอกลับมาไทย ผมกลับรู้สึกว่า อ้าว ทำไมที่นี่หน้าตาดีเยอะกว่าอีก ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด แม้แต่คนที่ขายของในตลาดน่ะยังมีโครงหน้าเป๊ะกว่าคนในนิตยสารญี่ปุ่นบางคนเลย เขาบอกต่อว่ายิ้มน่าจะคือศัลยกรรมของคนไทย ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่คนไทยดูดี คือเขาอาจจะยิ้มเก่งด้วย เวลาที่ยิ้มออกมาเนี่ยแม้ว่าหน้าจะธรรมดา แต่มันเปลี่ยนทั้งบรรยากาศ คนไทยกล้ายิ้มในที่สาธารณะ กล้าหัวเราะ มีเสียงดัง กล้าสบตา คนญี่ปุ่นกลัวการสบตา ยิ้มมารยาทเป็นหลัก ยิ้มแบบว่าขอโทษที่มีตัวตน ไม่เหมือนคนไทยที่ยิ้มเหมือนกำลังพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้และฉันโอเค ผมคิดว่านี่แหละคือศัลยกรรมทางพลังใจที่คนไทยมีโดยธรรมชาติที่หลายๆประเทศไม่มี เอานี้ไปในแนวทางปรัชญาแล้วหรือเปล่าเนี่ย ผมเริ่มไม่ค่อยเข้าใจเขาแล้วอาทีนี้เขามาบอกต่อว่า ผู้ชายไทยก็หน้าตาดีแบบไม่ตั้งใจ เอ๊ยยังไง คนญี่ปุ่นชอบพูดกันว่าผู้ชายไทยน่ะจะมีสองแบบ หน้าตาดีจัดเลยกับหน้าตาตลก แต่พอผมอยู่มานานนะผมเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ผู้ชายไทยส่วนใหญ่จะมีโครงหน้าคม ตาเข้ม ผิวดี ผมสวย และหลายคนน่ะก็แต่งตัวเป็น บางคนไม่รู้เลยว่าตัวเองหล่อ ผมเคยเจอกับพนักงานเซเว่นที่หล่อระดับนายแบบเลย แต่พูดติดตลกหัวเราะง่าย ไม่เคยเล่นมาด แม้แต่คนรอบๆตัวเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาหล่อ และนี่น่าจะเป็นเสน่ห์แบบไทยที่ไม่สามารถทำศัลยกรรมได้ แปลว่าหล่อสำหรับชาวญี่ปุ่นนะ ทีนี้เขาบอกต่อว่าทำไมคนไทยถึงไม่ต้องทำศัลยกรรม ผมเคยถามเพื่อนคนไทยว่าทำไมเขาถึงไม่อยากจะทำศัลยกรรม เขาก็บอกว่าก็หน้ามาแบบนี้แม่ให้มาจะไปเปลี่ยนทำไม ฟังแล้วก็อึ้ง เพราะที่ญี่ปุ่นถ้าบอกแบบเนี้ยคนจะหาว่าไม่พัฒนาตัวเอง ผมกลับคิดว่านี่คือความพอใจในตัวเอง ซึ่งประเทศผมกำลังสูญเสียไปเรื่อยๆ คนไทยเขาไม่ได้คิดว่าหน้าตาเป็นทุกอย่าง เขาสนใจความสะอาด ความสดใส ความจริงใจ ความตลกมากกว่ารูปหน้าเป๊ะๆ ผมก็เลยอยากสรุปจากใจผมว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่คนหน้าตาดีแบบธรรมชาติมากที่สุดในเอเชีย พวกเขากล้าที่จะเป็นตัวเองและเนี่ยก็คือความงามที่แท้จริง ผมไม่ได้บอกว่าประเทศอื่นดีกว่าไทย หรือว่าประเทศไทยดีกว่าประเทศอื่นนะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วผมเห็นคนที่ดูดีจริงนะมากที่สุดในประเทศไทยนี่แหละ อ่าและนี่ก็คือความเห็นของชาวญี่ปุ่นครับ ที่เขามองว่าคนไทยเนี่ยหน้าตาดีบุคลิก รูปร่างอะไรก็ดีนะ แถมยังตลกอีก ไม่ใช่ว่าหล่อแล้วจะเก๊ก คนหลายๆ คนนี่หน้าตาดียังไม่รู้เลยว่าตัวเองหน้าตาดี หรือแม้แต่คนที่รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีก็ตาม ก็ยังไม่เก๊กอ่าเขาก็มองมาแบบนี้ และนี่เป็นผู้ชายญี่ปุ่นนะ อาจจะสงสัยนิดนึงว่าเขาแนวไหนเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ